เจ้าหญิงยูจินีทรงแชร์พระรูปสุดหวานคู่กับพระสวามีเพื่อทรงฉลองวันครบ สิบ ปีแห่งการคบหาดูใจกับแจ็คบรูคแบงค์ถึงแม้ทั้งคู่จะฉลองกันในช่วงล็อกดาวน์แต่เจ้าหญิงยูจินีและพระสวามีก็ดูมีความสุขมากๆดูจากพระรูปเซลฟี่ของทั้งคู่ที่ฉายขึ้นบริเวณสวนใน Royal Lodge พระตำหนักที่ประทับอยู่กับพระมารดาและพระบิดาเจ้าชายแอนดรูและซาร่าเฟอร์กูสัน นอกจากนั้นคู่รักสมาชิกราชวงศ์ยังทรงเชิญชวนให้ follower ส่งภาพฉลองครบรอบในช่วงกักตัวพร้อมกับบอกว่าจะขอนำเรื่องราวของทุกคนมาแบ่งปันในสตอรี่อินสตาแกรมของพระองค์ด้วย วันนี้แจ็คและข้าพเจ้าฉลองครบรอบสิบปีและเราสองคนโชคดีมากที่ได้อยู่ด้วยกันในเวลานี้หากใครมีฉลองครบรอบในช่วงนี้หากคุณอยู่ด้วยกันหรือห่างกันเพราะช่วงเวลาแห่งความท้าทายถ้าคุณเป็นบุคลากรทางการแพทย์และอยากจะอวยพรคู่รักของคุณว่าคุณรักเขาขนาดไหนส่งภาพและข้อความมาหาฉันแล้วฉันจะช่วยแชร์ในสตอรี่ของ อินสตาแกรม ของฉันในอีกไม่กี่วันสำหรับเจ้าหญิงยูจินีและพระสวามีเสกสมรสกันในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีแขกคนดังไปร่วมพิธีมากมายและเหล่าแฟนคลับราชวงศ์ต่างเฝ้ารอชมงานเสกสมรสของสมาชิกราชวงศ์ที่เต็มถนนและสวนของวิหารเซนต์จอร์จในพระราชวังวินเซอร์